สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขูสุขคนครับผมมื่อนี้เดินทางมาต่างประเทศพี่น้อง มากับน้องโกกีแล้วก็เลขาอุ้ยอ้ายนะฮะ
สวัสดีค่ะ
มือนิสิมารีวิวต่อหม้อที่โหดที่สุดในโลกต่อหม้อที่ขึ้นชื่อว่าโหดที่สุดในโลกใบนี้นะครับ พี่น้องว่าสองคนนี้มิสเตอร์สองคนนี้จะผ่านเข้ารอบ
สองมิเตอร์
ประเทศ
มันจะโหวตไหมนี่
ประเทศไหมพี่น้องตอนนี้เขาอยู่ใสอยู่ประเทศเกาหลีครับพี่น้องเรามาเกาหลีรอบนี้บอกแล้วว่าเกาหลีนี่คือ ดังมากเรื่องตอมอคือมากับดวง ต่อให้คุณมีเงินเท่าไหร่บางทีถ้าไม่ถูกทาสเขาเขาไม่ให้คุณเข้าเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้โกกีผู้บ้านฟินแลนด์แล้วอุ้ยอ้าย
แล้วแต่อารมณ์เดียว
จะเข้าใครจะเข้าชิงชนะเลิศแบบยังไงอะไรยังไง
ใครจะโดนรวบ
ใครจะโดนรวบรอบติดตามพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่ขึ้นชื่อเลยเกาหลีนี่คือในเอเชียคืออันดับหนึ่งในเรื่องของการที่แบบไล่กลับบ้านบ่อยมากนะครับต่อให้คุณมีบางคนมี business มีเงินเป็นเท่าไหร่ก็เข้าไม่ได้ ถ้าเขาพิจารณาว่ามันไม่แบบว่า มันแบบว่าบ่ได้อย่างสินะพี่น้อง แต่ว่าบรัวเขาเปลี่ยนกฎใหม่ไปนะครับพี่น้อง เรามารอดูกันว่าเราจะผ่านเข้าประเทศเขาได้หรือไม่ เพราะเรามากันสามคนทริปนี้มาสามคน
อย่าให้กลับเถอะเด้อนางรอหาชั่วโมง
แต่ส่วนตัวน่ะผมมาเกาหลีเนี่ยอันนี้คือครั้งที่สี่แล้ว มาเยือนเยือนครั้งที่สี่แล้ว อันนี้ครั้งแรก
อันนี้ครั้งแรก
อันนี้ก็ครั้งแรก
แรกแบบแรกมากๆ แรกมาก
แลกจริงๆแลกแยมเลย
เออ แรกจริง ๆ นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูกันโอ้ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นแทนสองคนนี้เพราะว่าเราไม่เท่าไหร่ เราเราเคยปั๊มสแตมป์เข้ามาแล้วไง
ๆทำไมนี่ไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ
เขาก่อนเด้อเขาก่อนเด้อจ้า
นี่ไม่ตื่นเต้นเลย
แล้วนี่ล่ะ แล้วคนนี้ล่ะ
โอ้ ก็ไม่ตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้นแล้ว
โอเค
ก็ชิว
ก็ ก็เรามาเที่ยวอะค่ะ เราไม่ได้มาทำงานอย่างว่า
ๆใช
เอ่ อ
ถามแล้วก็ตอบตามความจริง
เอา แล้วนี่ไหนว่าจะไปเก็บพริก
ก็ ก็นี่แหละ
ฉันอุ
ตอนแรก ตอนแรกไม่ตอนแรกไม่ยังอุ้ยแฮงใส่ชุดดำคุ้มกระดุมแบบพี่จังแบบ
ฉันอุตส่าห์ โมแมนฉันอุตส่าห์ดิวอุตส่าห์ดิวสวยแบบพี่ไปให้แหม่เก็บประกาศอะไรอย่างงี้แหม่มันเด็กกันดีก็อยู่ตัวเกี่ยวบ่ได้อุ้ยอาย
งดก่อน
บ่มีบ่ได้ไล่สวยบ่มือขึ้นเด้
งดก่อนค่ะ
ฮอดแล้วพี่น้องมองเก้ามองเดิมมองเจ้าประจำผู้ใดผู้ใดเคยมากกับสิหัวมองนี่เป็นมองที่ว่าเสียวที่สุดนะจ๊ะ ตอนนี้บอสบิ๊กผ่านตมเข้ามาแล้วนะครับเหลืออุ้ยอ้ายกับ โกกีเบอรี่นะครับยังมิสซีรีอยู่ <laughs> บอสบิ๊กผ่านไปแล้วเหลือโกกีกับอุ้ยอ้ายยังมีซีรีอยู่ ทำไมนานจังอ่ะ คือด่วนแทซู ดอกมาบ่ล่ะ บอสบิ๊กเข้าไปต่อคิวปุ๊บเข้าพร้อมกันอ่ะบอสบิ๊กผ่านเลย สแกนนิ้วมือผ่านเลยแต่ว่า อุ้ยไอโกกียังมิสซีรีอยู่ อุ้ยไอโกกีมิสซีรีอยู่เอาสู่พยานแท้ คือโดนแท้ เอา เอา อุ้ยไอ อุ้ยไอติดต่อมอพี่น้องตายแล้วอุ้ยไอติดต่อมอชิต ตอนนี้พี่น้อง ซีเรียสแห้ง ติดต่อมอทั้งโกกีทั้งอุยอายเรียกเข้าห้องดำแล้วจ้าโอ้ยประสานงานแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับพี่น้อง ข้างล่างก็เป็น มองเก็บกระเป๋ามองรับกระเป๋าพี่น้อง ที่ละกระเป๋านะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังรออุ้ยอ้ายกับโกกีอยู่เลยเพราะว่าเหมือนเขาเรียกนานไปแล้วจะครึ่งชั่วโมงแล้วนี่ โอ้ยใจบดีหายพี่น้อง อย่าว่าเด้อขอยสิ เดี๋ยวเที่ยวผู้เดียวบ่ได้เด้อุตส่าห์มาสามคนเขาได้คนเดียวแหม คือพาสปอร์ตบอสบิ๊กมันปั๊มมาหลายประเทศแล้วไงไปทั่วประเทศไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาประวัติที่นี่ก็มาแล้วไงเคยมาหลายครั้งแล้วไง ว่าอะไรก่อนนะ
มันไม่ถามอะไรหนูเลยไม่มันไม่ถามอะไรหนูเลยเพราะมันรู้ว่า
ออกมานะ
คือ
หนูน่ะตอบได้ มันก็เลยไปเลงถามแต่พี่อุ้ยพี่อุ้ยพี่อุ้ยตอบอะไรได้ยังมาพี่อุ้ย
ซาเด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 
ไม่
พี่อุ้ย
คือแบบ คือเบอร์เราเราเราหูกับว่าในเศร้าอือคือแบบถามถามถาม
ฉันก็เลยฉันก็เลยกระซิบอยู่ข้างหลังว่าฉันเลยกระซิบอยู่ข้างหลังว่าหัวกลับหัวกลับอยู่ใส่วางเสร็จละ
อืม เออ
ใบจองใบจองไม่ใช่นี่กับโอ๊ยหูดับนั่งหูดับนั่งตื่นเต้น
ผ่านแล้ว ไม่หูหูหูดับเราก็แบบว่า
ไม่ถ้าเกิดเธออยู่คนเดียวเธออาจจะช็อตเธออาจจะช็อตไปแล้ว
ช็
ใช่
เนี่ย
อตอยู่
คือ
อีกรุ๊ป
ช็อตไม่
เหมือนเขารู้ว่าใครใครพูดเก่งอะเขาจะไม่คุยด้วยเลย
เขาเขาเขาสิบบอกน้ำเลย
เพราะว่าเราอะแบบเชิดแบบมันแล้วเขาก็ไม่คุยกับเราเลย
เราบอกม่านเรามาเที่ยวค่ะม่านเชิด
ก็ไม่ยอมมานอนใช่กับเปิดเฟซบุ๊กเขาเบิง
เปิดเฟซจะบอกโชว์
เป
เปิดเขา
เฟซจะบอก
ิด
เขาเขาถามว่าอ่า
ก็นี่ไงฉันก็โพสต์ว่าฉันมาเที่ยวจริงๆอะไรอย่างนี้
ไหนไหนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็เลยเปิดให้เขาเบิงเขาเลยโอเคเขายืนโทรศัพท์ให้ แล้ว
อ๋อเขาเป็น influ ก็เลยรอด
ใช
อินฟูท่านหนึ่งรอดแล้
ใช่นี่ไงแล้วก็
่
ว
เปิดตรงนี้ให้เขาดูว่านี่ไงเห็นดูผู้ติดตามฉันสิแล้วดูฉันโพสต์สิฉันโพสต์ขนาดนี้ฉันจะมาขายทำงานอย่างว่าได้ยังไง
ใช่
เอ
สินะ
เออ
อจบ
แต่ว่าเขาก็น่ารักอยู่นะเขาแค่แบบ
เลิศ
ถ้าผ่านรอบนี้คือรอบหน้าไม่ไม่ไม่เป็นไรแล้ว
แต่รู้ไหมว่าในตัว
ไม่เป็นไร
สิบหมายเลขก็คือมีแต่พาสปอร์ตไทยหมดเลย
มันไม่ไม่มีคนนำไปอยู่ในเมื่อกี้นี่สองคน
เขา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 โหดแต่คนไทยอ่ะอืม
ใช่ คือคนไทยก็คือเข้าหมดเลย
เขาอาจจะแบบว่าอยากถามเฉยๆอาจจะคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็นี่ไงสาเหตุที่รีวิวไงวันนี้รีวิวตมที่หัวสวยโลก
แต
รีวิว
แต่ก็ผ่าน่แล้ว
ถ้าเกิดว่าเราแบบว่าเตรียมทุกอย่างมาโอเคแล้วเราไม่ตื่นเต้นมันก็ได้นะ
ใช่ คือ
เออ
ต้องเตรียมตัวดีมาก
แต่อย่าแบบอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นตระหนก
ไม่ ถ้าเรามาทำมาเที่ยวจริงๆไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะ
คือที่ที่เราปริ้นมาคือมีประโยชน์หมดเลยนะ
ไม่มีปัญหา
คือเขาดูหมดเลย คือคือเอาให้เขาดูหมดเลย
เออ เออสมพลปิ่นอยู่ตัวกลับอยู่แต่ว่าชอนฟิวอ่ะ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 บอก
ก็ <laughs> ช็อต feel เบอร์
อ๋ออะไรอะไรนะคะฟังพอดีฟังไม่ทันกูแล้ววะโบต้องไปบอกเขาฟังโบรู้เรื่องกันแล้วคิดในใจอะนะ
เบอร์อยู่เบอร์
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ I love Korea ฮะ
อันนั้นอันนั้นอันนั้นฉันบ่ แม่นบ่บ่ แม่ฉันบ่ บ่ แม่น
I love Korea
เอาเราเราสถานีเหรอ
ไม่รู้
อันนี้ไง
เอา
ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่อุ้ยของเราไฟไหนดูดีๆ
ของเขาคืออันนี้
ไม่ใช่แปดนะ
ของเรา เค อี หกห้าสองไม่ใช่หรอ ไม่ใช่อันนี้
แม่นแล้ว
จะได้ไปเอากระเป๋ายังมองอื่นมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ด่านแรกผ่านไปแล้วอย่างสนุกสนานพี่น้อง <laughs> นี่นะใครมาใครมาเที่ยวนะเตรียมเอกสารมาให้ครบแล้วก็
ตื่นเต้นมาก ใช่
มั่นใจมั่นใจไว้ก่อนอย่าเสด็จเสด็จเหมือนกู <laughs>
ไม่เราก็เราก็ตื่นเต้นไงตอนแรกแบบเบลอด้วยหูก็อื้อฟังเขาบ่เข้าใจเลย
ใช่กับโอ้ยตายแล้วกูเฮงไหนเนาะ <laughs> สุไม่เสียไปอย่างเดียวเฮงไหนช่องฉันล่ะโทษเขาไปอยู่
เรียกอันเนี้ยตี ไม่ตอนแรกอ่ะนี่ก็แบบเขาก็ไม่ทำอะไรนะเขาก็แบบว่าแบบพี่ยังเสียพานนะบอ
เออ
บัตรแทนมันนี่ปุ๊บพี่ยังเป็นกีหนาเขาเนี่ยล่ะ
เออแบบ
ยืมพาสปอร์ตขึ้นแล้วก็เอิญเขาจะมัดเอิญไปเลย
อืมแต่บางเขายังเห็นสแกนอยู่สแกนอย่างเรียบร้อยแล้ว
แต่ของ ใช่ตอนแรกเกือบจะได้เข้าแล้วเกือบแล้วอีกนิดเดียวไม่ได้
แม่สแกนแล้ว
เขาอยู่อะไรสถานไหนนี่
นี่ว่าอันนี้หรือเปล่า
ใช่ไหม
แบงก์สุวรรณภูมิอ่ะ
เคอี นะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
พี่น้องเดี๋ยวกระเป๋ากันเด้อพี่น้องเด้อ